เราจะไม่มีการโค่นล้มรัฐธรรมนูญหรือก่อการรัฐประหารอีก เพราะเป็นเรื่องน่ารังเกียจ มีการบังคับใช้กฎหมายที่ชัดเจนและเป็นธรรม ใครหน้าไหนที่ล้มรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนต้องได้รับโทษอย่างเหมาะสม ถูกตราหน้าเป็นอาชญากรของชาติ ประการที่ 10 เราจะขอเชิญทหาร ตำรวจ ข้าราชการที่อยู่ในบอร์ดรัฐวิสาหกิจที่ตนไม่ถนัด ให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และเราจะให้ผู้มีความรู้ประสบการณ์เข้าไปช่วย ทำให้รัฐวิสาหกิจประสบความสำเร็จ และแน่นอน ทุกคนจะเห็นรัฐบาลเพื่อไทยลดการผูกขาดทุกรูปแบบ ทั้งทางภาครัฐและเอกชน เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดและบริการที่เป็นธรรม ประการสุดท้าย เราจะไม่เห็นความอยุติธรรมจากตำรวจ หรือหน่วยงานรัฐภายใต้การอำนาจบริหารอีกต่อไป เราจะไม่เห็นการบังคับใช้กฎหมายอาญามาตรา 112 เพื่อกลั่นแกล้งทางการเมือง เราจะไม่เห็นการบังคับใช้กฎหมายอาญาที่กลั่นแกล้งทางการเมือง เพราะเราไม่ให้คนตัวเล็กโดนกลั่นแกล้ง ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่คนก็เดือดร้อนมาก เราจะยกเลิกการตั้งด่านเก็บส่วยของทั้งตำรวจ กรมการขนส่ง โดยไม่จำเป็นอีกต่อไป อนาคตที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนี้ เป็นไปได้จริง ด้วยความสามารถของพรรคเพื่อไทย